สวัสดีครับทศพรศรีเอี่ยม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับ วันนี้จะมาขออนุญาตเชิญชวนวิศวกร สถาปนิก ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป เข้าเยี่ยมชมงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2563 โดยปีนี้วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานวิศวกรรมแห่งชาติขึ้นในวันที่ 11-13 พฤศจิกายน 2563 ที่ Impact เมืองทองธานี อยากเรียนเชิญท่านผู้สนใจเข้าร่วมชมงาน ซึ่งจะมีการแสดงเทคโนโลยีและมีหัวข้อสัมมนาทางวิศวกรรมที่น่าสนใจมากมาย หัวข้อสัมมนาที่สำคัญยิ่งในงานวิศวกรรมแห่งชาติเกี่ยวกับ BIM คือเรื่องมาตรฐาน BIM ฉบับสภาวิชาชีพ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่จะนำเสนอมาตรฐานให้กับสังคมเพื่อที่จะได้เป็นต้นแบบในการทำงาน ซึ่งอยากจะขอเรียนท่านอาจารย์ทรงพลยมนาค ประธานยกร่างมาตรฐาน BIM ฉบับสภาวิชาชีพเล่ารายละเอียดให้กับท่านผู้สนใจฟังครับ
สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อการสัมมนาในงานนี้นะครับ หัวข้อแรกก็คือเรื่องมาตรฐาน BIM สำหรับสภาวิชาชีพนะฮะหัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญ ในการทำงานของ BIM เนี่ยเยอะ หัวข้อต่อไปคือเรื่องรหัสต้นทุนสำหรับการใช้ BIM อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ Cost Code เข้ามาทำงานร่วมกับ BIM ในปีที่แล้วเนี่ยเราเคยพูดถึงเรื่องพวกนี้บ้าง แต่นี่ก็อันนี้เป็นตัวอย่าง หัวข้อต่อไปคือเรื่อง Digital Construction หัวข้อนี้เราพูดถึงเรื่อง การก่อสร้างในระบบโครงสร้าง และก็ระบบรางนะครับ แล้วก็งาน คอนกรีต precast นะฮะหัวข้อต่อไปก็เป็นเรื่องของ Research นะฮะ Research ก็เกี่ยวพันกับการวิเคราะห์การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง วิเคราะห์การใช้ BIM ในประเทศไทย หัวข้อหลักๆ 4 หัวข้อนี่ก็เป็นเนื้อหาที่มีสาระมากมายมหาศาลสำหรับงานนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นที่สนใจ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาพบกันในงานวิศวกรรมแห่งชาติในวันที่ 11-13 พฤศจิกายน ที่ Impact เมืองทองธานี อาคาร Impact Forum แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ